สวัสดีนะครับผม คลิปนี้ก็จะเป็นการเปิดกาชาก่อนนะ เดี๋ยวสำรวจโลกเดี๋ยวผมจะมาไลฟ์แล้วกัน เพราะว่าตอนนี้เดี๋ยวผมจะ เดี๋ยวนี้ปะ
Ugh, how many forging commissions do I still have to finish?
เป็น แผลเต็มตัวผมปะ
Let's see.
เดี๋ยวผมไปทำแผลก่อน
One,
เดี๋ยวจะไปตอนเที่ยงแหละ
two...
เดี๋ยว
Hmm,
ตอนเย็นเดี๋ยวจะ มาเล่น
not so many as I thought.
เล่นดูกันแล้วกัน ไป
I'll get to them tomorrow.
ไปก่อนเลยแล้วกัน chasca กับโอโรรอน เดี๋ยวดูประวัติก่อนนะครับ นี่ตัวเดียวเลย โลเดียว มาตอนนี้เป็นสองร้อยการันตีชัวร์ว่าได้ แต่จะร้อยหกสิบเลยหรือเปล่าไม่รู้ ผมว่าจะไม่เหลือกัน ไป โอรอน โอ้โห เอ้ยเปิดมาก็แย่แล้ว ให้มันเจ็บที่ตัวก็พออย่าเจ็บใจ ออกฟาโบ สามสิบเอ็ด โอ้ยยังไม่มา ไม่น่าจะได้สักตัวดูเลย เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาไวรอบนี้สามสอง สามสามสามสี่ เอามา
Chasca, Flower Feather Clan. Any disputes you need me to end for you? Depending on the situation, it could cost you a little dignity, a few drinks, or potentially a round of ammo.
Yes เรียบร้อยครับ แล้วโอลอนน่ะ โอลอนมีป่ะ คือจะกดอีกมันก็กระไรอยู่อ่ะ ก็เลยคิดว่า อืม ยังก่อนแล้วกัน ตอนนี้ยังก่อนแล้วกัน ได้ chasca มาไว้แล้วก็โอเคล่ะ เพราะอีกร้อยหกสิบโรนั่นน่ะ เห็นป่ะ เทปไฟนะจ๊ะ รอเลย โอเค ตามนี้แหละครับ อ่ะ กลับมาแล้ว รอแป๊บรอแป๊บ ต้องไปล้างเครื่องหน่อยแล้วมั่งดูแล้ว อืม นี่
All right, whose wings need clipping?
ไหนดูซิ ตรงนี้กัน ปึ๊บ
Let's burn this breeze.
นี่ไปเลย อืม เป็นไงล่ะ โอ้ โอเคพอแล้วพอแล้ว ก็ได้มาแล้วนะครับผม ผมว่าขอให้ทุกคนโชคดีกับการกดกาชานะครับผม ส่วนของที่หานั่นน่ะ อยู่นู่น ออสคาร์ คือคือเปิดมาผมเล่นมาแล้วล่ะไอดีลองอ่ะ มันได้ทำ quest เว้ย quest โลกเลยตอนนั้นก็ เจ็บใจหน่อยกันนะครับ ให้ทุกคนโชคดีกับการกด chasca นะครับผม
Let's fly!
ยิงก่อน ไปแล้วไม่อยู่ไปแล้ว อืม